อยู่กับกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวันนะครับเราย้อนนิดเดียวเกิดเหตุยกเขาครั้งนี้บอกว่าอุกอาจมากเลยนะครับก็เมื่อวานไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.เมืองสิงห์บุรีช่วงบ่าย
ครับ อืม ครับ
2นะครับคุณกุ้งเล่าให้ฟังกับทีมงานก่อนหน้านี้ว่าเคยโดนขโมยขโจรบุกขึ้นบ้านมา 3-4 ครั้งแล้ว
ฮะ
แต่ครั้งนี้ทำไมหนักที่สุดกุ้งอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกุ้ง
สวัสดีครับพี่เบนครับสวัสดีครับพี่เบนครับ
สวัสดีครับ
เล่าเหตุการณ์หน่อยฮะครั้งนี้เป็นยังไงอะไรยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วบ้าน สายเอเชียที่สิงห์บุรีอะครับพอดีว่าผมให้ทางมีคนมาเช่ามีเป็น
ครับ
อืม
ฝรั่งมาเช่าอยู่ครับ
ครับ
ประมาณเช่าอยู่ในระยะเวลา2 ปีแต่มีอยู่ช่วงเนี้ยช่วงหลังเนี้ย
อืม
คือเขา ออกไปจากบ้านโดยที่ไม่ได้บอกเรา
อืม
ว่าเขาไม่อยู่ที่บ้านแล้ว
ครับ
อ่า
มันก็เหมือนกับทิ้งบ้านไว้แบบ เปล่าๆโดยที่ไม่มีใครดูแล
อ๋อ
ครับและเราก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะมันยังอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเช่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ เมื่อวานนี้ผมก็เลยแบบตัดสินใจให้ คนในบ้านเด็กคอนวอยอะไรเงี้ยไปทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยไป
อืม ครับ
ครับ
ตัดไม้ตัดอะไรเงี้ยก็ไปเห็นว่า บ้านมันเปิด เปิดได้ใช่ครับ
อ้าว เออ
ก็
อืม
เลยเข้าไปดูข้างในปรากฏว่าก็โดนยกเขาแบบ เละเทะเลย
อืม
อืม
ครับ
สัญญาเช่านี่จริงๆ2 ปีนี่จะหมดสักเมื่อไหร่ครับ
ก็ประมาณปีหน้าครับเพิ่งอยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง
อ๋อก็เหลืออีกสัญญาเช่าอีกประมาณปีหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาออกไปเขาไม่บอกเราเลยเหรอตอนที่เขาจะออกไปไม่อยู่แล้ว
ไม่บอกไม่บอกเลยครับ
อ๋อแล้วเรา
อืม
ไม่บอก
เอะใจตรงไหนถึงให้เด็กไปดูที่บ้านที่สิงห์บุรีเนี่ย
ก็ ก็คือว่าติดต่อไม่ได้
ครับ
ติดต่อไม่ได้ว่าแบบเอ๊ะยังไงเราจะเข้าไปดูบ้านบ้างอะไรเงี้ยก็คือติดต่อเขาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยตัดสิน
อืม
อืม
ใจว่าเออเข้าไปดูหน่อยก็กะว่าไม่ได้เข้าไปในบ้านหรอกก็คือเพราะเขาล็อกประตูหน้าบ้าน
เออ
ครับ
ครับล็อกประตูหน้าบ้านแล้วก็ รั้วก็ล็อกแต่ว่าเรามีกุญแจแล้วก็เปิดเข้ามาแต่อีกประตูหน้าบ้านอะล็อกแต่ว่าอีกประตูหนึ่งอะมันเปิด
ครับ อืม
ครับก็เลยเข้าไปดูสรุปว่าก็คือ
อืม
ก็บันเทิงเลยครับดูแล้ว
<chuckles>
<chuckles> ครับแต่ว่าบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยโดนเข้ามาทำแบบนี้3-4
เออ
ครั้งแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตั้งแต่เริ่มปลูกและหลังเนี้ยตอนที่เริ่มปลูกใหม่ๆก็จะเอาพวกสายไฟอะไรเก็บไว้ในบ้าน
อืม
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 ก็โดนเหมือนกันก็คือยกเอาไปหมดทั้งสายไฟทั้งอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ครับแล้ว
อืม
แต่รอบเนี้ยก็คือว่า
ครั้งนี้
หรือ ไอ้ความร้อนอะไรเงี้ยเขาก็แบบชำแหละออกมาเลยเอาพวก
อืม
สายไฟทองแดงพวกไอ้ คอมต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ที่เห็นที่วางๆอยู่เนี่ยครับพวกอลูมิเนียมอะไรเงี้ยเขามีเวลาเขาตัดเอามุ้งลวดออกเตรียมเอาอลูมิเนียมแบบเตรียมไว้เพื่อที่รอบหน้าจะกลับมาเอาอีกรอบหนึ่ง
อา อา คือเหมือนเตรียมการเอาไว้แหละยังไม่เสร็จนะคราวนี้
อืม
ยังไม่เสร็จใช่ครับ
มันยังไม่เสร็จเขาได้อะไรไปบ้างครับเนี่ย
อืม
ก็มีคอมร้อน
คอมเพรสเซอร์แอร์
ที่เครื่องใช่ครับ
ครับ
อืม
คอมพิวเตอร์แอร์ครับแล้วก็จะมีพวกไม้ต่างๆไม้เตียงนะครับไม้เตียงก็มียกไปบ้างแต่น่าจะเอาไปไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่า
อืม
ก็ยังมีกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ย
โอ้
ยกกล้องไปด้วยยกไอ้
อืม
receiver ไปด้วย ครับแล้วก็มีพวกทีวีจอแบนอะไรเงี้ยมีทีวีอยู่ในนั้น
ครับ
อา
เออ
เครื่องปั๊มน้ำ
ครับ
แล้วก็พวกสายไฟเนี่ยคือโละไปแบบ ค่อยๆรื้อไปเลยทั้งโรงรถทั้งตรงไหนอะไรรื้อสายไฟไป
อืม
คือคล้ายๆจะลัก
เกือบทั้งหมด
นี่
คล้ายๆจะลักเอาทองแดงไปขายว่างั้นไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่
เออนี่คือกะ
ใช่ครับ
า
ว่าหยิบอะไรได้ก็เอาหมดเลยเนาะ
นะ
ใช่ครับพระ
สง
ในห้องพระก็มีเอาไปด้วยเหมือนกัน
อืม
พี่กุ้งถามจริงสงสัยใครมั้งไหม
ผมว่า
แต่จะบอกว่าเป็นใครแต่สงสัยใครไหม เดี๋ยวไก่ตื่น
ที่ ไอความสงสัยอะผมก็สงสัยในเรื่องของพวกเขาเรียกว่า
เออ
คนน่าจะคนที่พอรู้แก้วอะ
อ่
อาเอ
น่าจะ
า
อๆแล้วนี่หลักฐานพวกกล้องวงจรปิดอะไรแบบนี้มีไหมครับ
ไม่มีเลยครับเพราะว่า
อืม
ในช่วงที่ฝรั่งมาเช่าบ้านเขาก็เปลี่ยน Wi-Fi เปลี่ยนอะไรไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับกล้องก็เลยไม่สามารถดูได้
อืม
ครับ
แล้วก็ถ้าดูได้ก็คงจะไม่เหลือเพราะว่าเอาไปหมดเลยยก
อืม
receiver ไปด้วย
อา
ครับ
อา
อืมอ้าว
ก็
แล้วตอนนี้พี่กุ้งได้ดำเนินการไปขั้นตอนไหนบ้างแล้วบ้างครับ
ก็ ตอนนี้ก็แจ้งความครับแจ้งความ กับทางสภ.เมืองสิงห์บุรีไว้ครับว่า
ครับ
อืม
ว่าจะติดตามได้ยังไงบ้างดูกล้องวงจรปิดจุดไหนได้บ้างในเขตถนนหลวงอะครับ
เออ
อืม
ต้องแกะรอยเอา
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันน่าจะตั้งแต่ตุลามาครับตั้งแต่ต้นตุลามาจนถึงวันนี้เราไม่ได้เข้าไปดูที่บ้านแล้วก็
ทีนี้ โอ้
และฝรั่งที่เราได้ติดต่อเขาได้ก็คือประมาณช่วงวันที่3 ตุลาเมื่อตุลาแล้วก็หลังจากนั้นก็ติดต่อเขาไม่ได้
นะครั้งสุดท้ายที่คุยไว้ก็3
อืม
ตุลาคมนะครับ
ใช่ว่ายังอยู่ที่บ้านอยู่ตอนนั้น
ครับ
3 ตุลาครับ
เออ แล้วโทษนะสัญญาเช่าที่เขาจ่ายเงินเราครบเรียบร้อยแล้วไหม2 ปี
ผมว่าจะน่าจะยังไม่ครบ <chuckles>
อ้าวอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องไปตามเรื่อง
ครับอาอีก
ใช่
ค่าเช่าอีกนะ
ประเด็นอีกประเด็น
ใช่ครับ
อ้าวเป็นกำลังใจนะพี่กุ้งนะ
ครับ ครับพี่กุ้งครับ
ครับผม
เอาฝากอะไรถึงพี่ตำรวจหน่อยไหมฮะ
<chuckles> ก็อยากให้ตามให้ได้ครับอยากให้ตามให้ได้เพราะว่าหลายหลายรอบแล้วนะครับ
เออ
ส่วนโจรที่เพราะว่าเขาพวกไม้ต่างๆเนี่ยเขามามัดรวมมาไว้
อืม
รอไว้ว่าจะเอาจะกลับมาอีกรอบแน่
อืม
ไหนมันย่ามใจจริงๆ
ๆครับ
บอกฝากบอกว่าพี่กุ้งรออยู่ไหมครับ
ใช่ครับบอกว่ามาเอาได้เลยครับตอนนี้
มาเลย
ครับพร้อมเลย
อ้าวไม่มีอะไรจะเลาะไปแล้วนะขอบคุณกุ้งครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่กุ้งครับ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ